วันนี้คือมาทะเลแล้วก็จะพาไปส่องผู้ชายไต้หวัน น่ารักมาก นางแบบว่าไปหยิบถุงแมคโดนัลล์แล้วก็แบบเก็บขยะริมทะเลอ่ะ เอ้ย你好你好你好你可以把你的 I G 给其他人看这边吗เลิศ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 วันนี้คือมาทะเลแล้วก็จะพาไปส่องผู้ชายไต้หวัน
哎，你好。
แต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเราไม่คาดหวังแต่ว่าวันนี้คือเป็นทริปที่เกิดจากการโดนช็อต feel นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เที่ยวแบบนี้แบบว่าเที่ยวคนเดียวมานานมาก วันนี้ก็เลยแบบพาทุกคนไปเที่ยวโอ๊ยเลิศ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  ก็คือแบบว่ายังเล่าไม่ทันจบเลยนะครับ ทุกคนคือหลังจากที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันโดนช็อต feel ช็อต feel อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเออมาเที่ยวทะเลคนเดียวดีกว่านะครับคือวันนี้เนี่ยจ๊อบมาชายหาดอันนึงครับที่เรียกว่าต้าอูหลุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทุกคนแล้วคือจ๊อบเนี่ยก็เลยทักหาเพื่อนเวียดนามว่าเฮ้ยเพื่อนเวียดนามอยู่ไหนสรุปแล้วมันก็บอกว่าให้มาที่นี่แต่สรุปแล้วคือมันขับมอเตอร์ไซค์ไปที่อื่น <laughs> สรุปว่าตอนนี้จ๊อบก็มาที่หาดนี้อยู่แค่คนเดียวนะครับแล้วก็คือตอนนี้ก็กำลังจะไปเปลี่ยนกางเกงนะครับที่ห้องน้ำสาธารณะเลิศเลิศวันนี้เงาเงาๆแต่ว่าแตงเพราะว่าไม่มีผัวมาคุม <laughs> เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นกางเกงพร้อมเล่นน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งหลักปักฐานก่อนเอาตรงที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆผู้ชายหน่อยทุกคนเลิศเลิศเริ่มเลยเริ่มเลยไปครับ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเตรียมหาที่ลงหลักปักฐาน เดี๋ยวเดินเล่นก่อน บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อยู่ติดกับภูเขาเลยผู้ชายก็จะมาเล่นวอลเลย์บอลกันตรงนี้ แล้วก็มีผู้ชายมาเล่นเซิร์ฟด้วยเลิศไปครับ เริ่มเดินเล่นดูผู้ชายอืมอืมได้อ๋อเขาจะมากางเต็นท์กันครับ ก็คือเป็นแต่โอ้ได้ที่ลงหลักปักฐานแล้วนะครับ ก็แอบเขินๆเหมือนกันนะครับ มาคนเดียวแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูกันดีกว่าว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง เลิศเลิศเนี่ยเลิศเลิศเลย หน่วยก้านคนที่เล่นวอลเลย์บอลผิวคนเนียนมากเลยอะเดี๋ยวไว้ว่างๆก็อาจจะลงใต้ครับไปดูชายหาดที่เราเคยไปเจอเหล่าป่านคลิปก่อนนะครับไอหาดเขินติงแต่ว่าหาดเนี้ยมันอยู่ใต้สุดเลยอาจจะต้องชวนคุณอู๋ลงไปด้วยนะครับไม่รู้ว่าคุณอู๋จะลงไปกันหรือเปล่าแต่ผู้ชายก็แบบว่าได้อยู่นะ ด้วยความที่เขาเป็นแบบว่าผู้ชายไต้หวันด้วยมั้งแล้วเราก็ test คนที่แบบว่าตี๋ๆอ่ะ <laughs> เอานะเอาแบบว่าปล่อยใจสนุกสนุกหวานหวานๆแกแต่คือแบบว่าเขายืนคนเดียวนานแล้วนะคนนั้นนะยังไงเดียเขายืนมาไม่ต่ำกว่าแบบสามชั่วโมงแล้วอะน้อยเวอร์ไม่ใช่แกคือเขาน่ารักมากเขากำลังเก็บขยะริมทะเลอะน่ารักมากนางแบบว่าไปหยิบถุงแมคโดนัลล์แล้วก็แบบเก็บขยะริมทะเลอะเอ้ย 你好你好你好可以自己介绍一下吗？不好意思，我中文不太好。
哎，你好。没关系，我是高雄人，然后我来台北读书。
哦哦，因为我刚看到他是在海边收垃圾，然后我觉得是很好，然后可以跟其他人，如果他们来海边的话，然后可以可以可以，他怎么讲是不要不要随便丢垃圾。那呃，请问一下。
<laughs> 我我我比较少会跟他们讲，因为我觉得其实我自己我自己去捡啊，因为我觉得我以前有跟大家讲过，可是其实反应没有很好，
哦，那为什么你自己收垃圾呢？而且那那些垃圾也不是你自己的，是不是？
对啊。因为我跟我女朋友，我跟我女朋友就是大概从刚交往，应该五六年前吧，我们就会去海边，
嗯哼，哦，
然后在高雄的时候就很多人离开，就每一次去海边走一走，回来就捡一些垃圾，然后就回回城市丢丢丢，
哎，很厉害，没看到这些人，真的真的真的，这第第一次看到。
就是有，<laughs> 他们，你明天明天其实也有一个净滩活动啊，
明天吗？
对啊，明天
什么活动呢？
捡沙滩上的垃圾，
อ๋อ 在这边吗？
在另外一边，不在这边，靠近宜兰吧。
好，那我会查一下一下。
好。
好，你可以把你的 I G 给其他人看这边吗？
嗯嗯嗯
你的 I G 可以吗？
，I G，
啊，可以吗？
好，可以啊。
啊，
呃，Hanson 五八二，
啊，好好好好好，谢谢你。
哎，好，OK。
哎，我忘记你可以跟泰国人说สวัสดีครับ吗？
哎，萨瓦迪卡，萨瓦迪卡，我要怎么做？我的手势要这样吗？
啊，再一次，สวัสดีค่ะ 啊，对对呀，สวัสดีค่ะ
好，萨瓦迪卡，<laughs> 好，
拜拜。
拜拜。那你要跟我拜拜吗？
啊，拜拜，
拜拜是拜拜是萨瓦萨瓦迪卡有拜拜吗？
拜拜，这也是สวัสดีค่ะ
你说啥？萨瓦迪卡。
สวัสดีค่ะ โอ้ยน่ารักงงไหมถามว่างงไหมบอกเลยว่างงมากเลย เพราะว่าคือแบบว่าเราเห็นว่าเขาน่ารักแล้วเขาก็เก็บขยะด้วยก็เลยแบบว่าไปชวนคุยสำหรับทุกคนนะครับอันนี้คือตั้งใจชวนคุยทุกคนแต่ว่ามีความแอบ shot feel เพราะเมื่อกี้ตอนที่เขาเปิดหน้าต่างโทรศัพท์มา คือเขาตั้งรูปคู่กับแฟนเขาเป็นผู้หญิงโอเค shot feel กูสุดๆ แต่น่ารักคือนางบอกว่าน่ารักมากเพราะว่านางแบบนางมาจากภาคใต้เกาสงคือจังหวัดของอีอูนั่นแหละแล้วนางก็ขึ้นมาแล้วนางก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาอาบแดดคนเดียวที่ถ้ากิดว่าไม่มีผัวแล้วก็จะบอกว่าขอกลับด้วยได้ไหมแต่จ๊อบก็แบบว่าบอกเขาไปแล้วนะครับบอกว่าถ้าเกิดครั้งหน้าขึ้นมาอาบแดดแบบนี้เนี่ยให้ทักมาบอกด้วยเดี๋ยวขึ้นมาด้วยพร้อมกันเพราะเขาบอกว่าเขาชอบอาบแดดนะครับเหมือนกันเลยพอดีเลยอยู่ดีก็รู้สึกบอกว่าอยากเปลี่ยนสีผิวเป็นสีผิวแทนๆพอดีเลยมึงทำไมกูตะแลตะเหล่เนาะเป็นการชวนคุยที่แบบว่าเขินมากเพราะว่าทุกคนเข้าใจป่ะว่าส่องนางมาตั้งนานแล้วว่านางยืนอาบแดดอยู่ตรงนั้นนะผิวสีสวยมาก You let me wait here like five hours here. <laughs> Hello.
안녕하세 요.
Where you come from?
I'm from Vietnam.
No, you. <laughs> Do you know that what I did today?
What?
I came here for looking for the handsome guy.
Oh, really?
<laughs> Okay, if you found some handsome, just let me know, okay?
Okay.
<laughs> ตอนนี้ก็มีตัวล่อแล้วนะครับ เอาอีนี่มาล่อนะครับ ผู้ชายที่นี่เลิศเดี๋ยวขอไปเล่นน้ำก่อนนะครับ
นอนอาบแดดฉ่ำๆไปเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ